นี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับ วันนี้จะมาแจกโค้ด 6 โค้ดนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงสำหรับเพื่อนๆที่มีใครเกลือบ้างไหมเปิด ชื่ออะไรนะ เสี่ยวเกี้ยวนะหมีเปิดไปนี่300โลเสี่ยวเกี้ยวไม่ออกสักตัวเลยนะ แล้วก็เนี่ยครับให้ดูเลยเห็นไหมไม่ได้ออกแต่ว่าไปออก ห่วงเย่โอ้กูนี่เย่เลยนะ <laughs> ออก2ตัวเลยนะ โอ้ยเป็นเครียดครับบอกจริงๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตแปะ6โค้ดก่อนเลยแล้วกันครับ ตอนนี้ใช้ได้นะตอนนี้เพื่อนๆใส่6โค้ดนี้หมดนะ เพื่อนๆได้ทอง 2,000 ก่อนเลย ตาพยักอีก 2-3 อันมั้ง ก็เผื่อเพื่อนๆจะมาเปิดหาเสี่ยวเกี้ยวหาความเกลือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาเข้าคำถามกันดีกว่า มีใครไหมที่เปิดตอนนี้300โลแบบหมีเนี่ยยังไม่ได้เสี่ยวเกียวบ้างมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันหน่อย มันมีคนซวยแบบนี้บนโลกใบนี้หรือเปล่าวะ คือที่หมีจะเปิดเนี่ยหมีจะไปทำทีมให้ดูครับซุนกวนเสี่ยวเกียวแล้วก็ใต้เกียวนะแล้วก็กวนอูเตียวหุยอันนี้มีคนขอมาพอดีเปิดไม่ได้ไม่รู้จะทำไงแล้วมันหมดตูดหมดใจแล้วเนี่ย ถามว่าเติมไหมก็ <laughs> ไม่อยากเติมนะเอาจริงๆ แต่ใคร donate มาได้นะครับ donate มาให้หมีเติมได้นะเดี๋ยวจะมาทำรีวิวทีมให้ <laughs> ก็แค่จะมาบอกเฉยๆครับว่าถ้าเกิดสมมติใครเปิดเกลือแล้วมีคนเริ่มเห็นด้วยกับหมีแล้วว่าเกมมันควรมีการันตีจริงๆนะแบบ อาจจะไม่100โลก็ได้แต่จริงๆอ่ะแค่200โลควรการันตี1ตัวแล้วถ้าถามหมีเพราะว่าการที่เราจะเปิดไปถึง6ดาวเนี่ยมันต้อง7ตัวนะเพื่อนๆถูกไหม1ตัวได้3ดาว2ตัวก็คือ4ดาวถูกไหมครับแล้วก็5ดาว2ตัว เท่าไหร่นะ14แล้วก็6ดาวอีก3ก็คือ7ตัวนะทั้งหมดคือต้องเปิด7ตัว คือจริงๆหมีแค่อยากคือจริงๆหมีเคยบอกทางทีมงานไปแล้วว่าให้เขา ปรับการันตีดีกว่าไหม คือไอตัวหมีไม่เป็นไรหรอกเกลือเดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็หาทองเปิดไปเรื่อยไม่ซีนะแต่ว่าอย่างบางคนน่ะที่เขามาเล่นเกมเนี้ย เอาตรงเลยไหมคนที่เลิกเกมเนี้ยเกิดมาจากการเปิดกาชาครับมีเห็น90%เลย เอาตั้งแต่เกมเปิดเลยนะตั้งแต่กวนอูมาเนี่ยบางคนเปิด500โลไม่ได้กวนอูเลิกขาย ID เยอะหมีบอกได้แค่นี้เลยคือคนมันจะซวยมันก็ซวยอะอย่างหมีตอนเนี้ยกูก็เริ่มสัมผัสสิ่งนั้นขึ้นมาแล้วความเกลือแห่งใจเพื่อนๆรู้จักความเกลือแห่งใจไหม300โลไม่ออกตัวเลยกูนี่งิดเลยนะ โอ้ อ่ะนั่นแหละครับเผื่อเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นได้นะเผื่อ ทางทีมแล้วเดี๋ยวหมีอาจจะส่งให้ทางทีมงานดูเผื่อมันจะได้การันตีซะหน่อยไหม แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ทางทีมงานจะ200โลการันตีตัวหนึ่ง300โลตัวหนึ่งแต่ควรมีการันตี ถ้าทำมีนะเอาแบบ ไม่เจ็บตัวกันมากอะอย่างต่ำ ประมาณสัก200โล100โลเนี่ยกำลังดีครับจริงๆนะ เพราะคืออันนี้หมีอ้างอิงมาจากที่หมีทำเกมตอนนี้ใช่ป่ะ4วันนี้มีเกมเปิดใหม่อยู่6เกมหมีทำหมดเลยรวมมาเกมที่หมีทำอยู่10เกมตอนนี้น่าจะ10เกมบวกแล้วแหละ เกมทุกเกมที่หมีเล่นไม่มีเกมไหนเป็นอย่างนี้นะทุกเกมตอนนี้เขามีการันตีกันหมดไม่มีเกมไหนไม่มีการันตีเพราะว่า เหตุผลเพราะว่าทำไมควรมีการันตีใช่ไหมครับเพราะว่ามันช่วย support ผู้เล่นที่ดวงซวยจริงๆเว้ยพอเข้าใจไหม อย่างน้อยคุณดวงซวยจริงเอาเปิด200โลก็ยังได้ตัวนี้มันยังรู้สึกไงมีพูดถูกไหมยังรู้สึกว่าแบบ อย่างน้อยก็แบบคนดวงเกลืออย่างเราก็ยังมีความหวังอะไรเพื่อนๆพอเข้าใจนึกภาพออกไหม เพราะคือถึงเปิดหนึ่งตัวมันก็ไม่จบมันต้องเปิดเนี่ย7ตัวถูกไหมครับก็เพื่ออาจจะเป็น สิ่งที่มีออกมาพูดเนี่ยอาจจะช่วยผู้เล่นได้แล้วกันไม่มากก็น้อยแล้วกันสำหรับแบบ แต่ถ้าเกิดทางทีมงานไม่ปรับหรืออะไรอย่างเงี้ยมีพูดจริงๆนะ คนอาจจะหายไปมากกว่านี้เยอะนะเพราะว่าตอนนี้ก็หายไปเยอะนะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยต้องบอกตรงเลยว่า2อาทิตย์3อาทิตย์ตัวใหม่มาตัวใหม่มาเรื่อยๆทีเนี้ยบางที เบต้ามันอย่างเงี้ยคนก็ต้องเปิดตามเรื่อยๆใช่ไหมถ้ามันแบบต้องมาเปิดเกลือเปิดเกลือเปิดเกลืออย่างเงี้ยบางครั้งคนมันไม่ทนแล้วไงเพื่อนๆพอเข้าใจไหม โดยส่วนตัวหมียังไม่มีปัญหาเว้ยหมีเขาเรียกว่าไงถึงเกลือกูก็เปิดเรื่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รีโลทองสัก 2,000 ก็เปิดไปเรื่อยๆมันได้ไง แต่คือเพื่อนๆพอเข้าใจป่ะบางคนเขาไม่ทนไงบางคนเขาไม่ทนน่ะเขาก็ไปเลยถูกไหมครับ ที่มีออกมาพูดเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับก็แค่ว่าอยากจะให้รักษาผู้เล่นที่เล่น Samkok tactic M เนี่ยเล่นกันไปยาวๆเพื่อนๆพอเข้าใจป่ะ ไม่ใช่แบบ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆคนเปิดเกลือตู้นี้เอาหายคนหายแล้วเอาตู้ต่อไปเอาคนหายไปเรื่อยๆใช่ไหม อ่ะก็เอาไปว่าฝากทางทีมงานลองคิดวิเคราะห์ดูแล้วกันครับคิดวิเคราะห์ดูนะ เผื่อมันจะได้แบบแก้ให้มันดีขึ้น เผื่อเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับที่ ตู้พิเศษควรมีการันตีก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวหมีอาจจะส่งให้ทางทีมงานเขาลองฟังดูเผื่อแบบเฮ้ยเขาอาจจะแบบสะกิดนิดนึงเฮ้ยน่าจะมีการันตีสักหน่อยดีกว่าวะจะได้แบบ ตอบโจทย์ผู้เล่นบางคนที่เขาเกลือจริงๆใช่ไหมเกลือในเกลืออะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้สึกว่ายังมีความหวังเอ้ยสมมติผมดวงเกลือยังไงผมเปิด200โลกูยังได้ตัวนึงก็ยังดีวะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับผมขอให้เพื่อนๆใส่โค้ด6โค้ดแล้วก็เปิดให้ได้ตัวละครที่ต้องการด้วยนะครับอย่าเป็นแบบนี้นะ